พูดแล้วจะหาว่าคุยยิงโชว์เลย
ทางนี้
รอรับนะแปง
เออ โอ้ยยิงดิ จะซอยขาทำเพื่อ
เอ้ย แต่เดี๋ยว คุณเห็นนกหวีดผมร่วงตรงไหนไหม ผมหามาสามวันแล้ว ไม่รู้ว่าร่วงไปอยู่ตรงไหน
ไม่น่าเป็นตำรวจเลย
ตลกอะไรกันประชาชน
ถ้าสีเขียวเนี่ยหนูเพิ่งเสกมาใหม่ๆ แต่ถ้าสีน้ำตาลเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นแบงค์พันแล้วค่ะ
เหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มันเป็นเวทมนต์ที่เพื่อนหนูเพิ่งเรียนมา จากแม่มด
ใบนี้แน่นะ
จริงค่ะ ไม่เคยหลอก
เออ โอ้ยทำไมมันหนักแบบนี้ ดูก่อนมีตำรวจหรือเปล่า ว้าว ทางสะดวก ธุรกิจดีๆ ลงทุนน้อย ขายน้ำปลอมจ้า ฮ่าฮ่าอาทิตย์ก่อนขายหมดเกลี้ยงเลยทะลุเป้า มัวแต่คุยจัดร้านดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวนี้นะ ขวดเปล่าก็แพงแพงต้นทุนก็เพิ่ม แต่ยังไงก็ได้กำไร ร้านน้ำอัดลมเปิดแล้วจ้าเชิญเลยเชิญเลยมีหลายสี
ไปเตะบอลกันดีกว่าแปง
ไปดีเด้ง วันก่อนนะโคตรโมโหเลยอ่ะ ต้องเลี้ยงน้ำแก๊งเด็กเกียร์นะ
ก็เองอ่อนน่ะ แปงเป็นโกไหม
อีกแล้ว อ้าว เสาโกหัก
ฮ่าฮ่าเองอยากรู้ไหมมันหักได้ยังไงอ่ะ
หักได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะเองยิงชนแล้วมันหักอ่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนเป็นเพราะพลังฝีเท้าของโอเด้งเสาคันก็เลยหัก
เก่งเหลือเกินเหมือนไอ้ตอนเลย
พูดแล้วจะหาว่าคุยยิงโชว์เลย
ทางนี้ เฮ้ยกะโหลกกะลาเหมือนแป๋งเลยเฮ้ยไม่ใช่เก่งเหมือนแป๋งเลย
รอรับนะแปง
เออ โอ้ยยิงดิ จะซอยขาทำเพื่อ
รอรับนะแปง แฮ่
ทำไรของมันอ่ะ
อาแจแฮ่
เฮ้ยยิงดิทำอะไร
สับขาหลอกไงไม่รู้เลยเหรอ
เลอะเทอะ
อ๋อหลบทันนะครับผมก้อนขี้มูก
ยิงสักทีดิไม่งั้นกลับแล้วนะเว้ย
เป็นยังไง
โหยอย่าเตะแรงดิ เดินเก็บเมื่อย
กฎของผู้แพ้รับไม่ได้ก็เป็นโกต่อไป
ยิงเข้าทุกลูกเลยไม่เล่นแล้วไปกินหนมดีกว่า
เนี่ยคุณก็งงแงแพ้แล้วก็ชอบเป็นอย่างเงี้ย
พี่โกงเหมือนตอนเลยชนะอยู่คนเดียวใครจะไปเล่นด้วย อย่างนี้ต้องกินหนมไม่หายหงุดหงิด
กินด้วยดิแปง
คราวหน้าต้องให้ข้าชนะบ้างนะ
เออ เฮ้ยคุณแปงนี่ตอนไปไหนอะ
ถามจริงทำไมต้องพูดเพราะด้วยอะ
มันเป็น character ครับผมรู้จักไหมครับ character
เอออยากทำอะไรทำไปเหอะแก๊งเราสติไม่ดีอยู่แล้ว
มีการ์ดด้วยโอเด้งชอบมากโนบิโนมิตะ
โตแล้วเล่นเป็นเด็กๆมีชิซุกะไหม
เอ้าว่าแต่ผมคุณก็ชอบเล่นเหมือนกัน
หิวน้ำมาเด้งไปหาน้ำกินกันดีกว่า
เดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับ
แล้วเอ็งไม่เอาเป๋าไปเหรอ
เออผมลืมครับผม
โอ้ยเราตามมานะ
เออลืมกระเป๋าได้ไง คนหล่อไม่เป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้อลืมกระเป๋าอีกแล้วคนหล่อมันจะเป็นประจำ
เฮ้ยนั่นไงร้านน้ำอยู่นู่น
เอาเชิญจ้าในที่สุดลูกค้าก็มา
มีแบบไปชิมก่อนหรือเปล่าครับ
ต้องชิมด้วยเหรอคุณ
ชิมดิว่ามันซ่าหรือเปล่า
มีจ้ามีให้ชิมเดี๋ยวจัดให้ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาตัวจริงให้กินเอาตัวปลอมขาย
น้ำเขียวครับ
น้ำแดงครับ
จัดไปจ้า
ขอเยอะๆเลยนะครับ
เฮ้ยคุณชิมนิดเดียวก็พอ
โอ้ยอย่ายุ่ง
ได้จ้า
อืม จ้าสดชื่น
จริงเหรอครับผม
จริงดิครับ
สดชื่นสุดๆเลยครับแม่ค้า
เอามัวแต่เก๊กอยู่นั่นแหละซื้อดิ
ซ่ามากเลยครับขอสักสามขวด
ขอไม่ได้ของซื้อของขายขวดเล็กสามขวดยี่ขวดใหญ่ขวดละสิบห้า
จัดดีเด้งอย่าให้เสียชื่อขวดเล็กสามขวดใหญ่หนึ่งเผื่อไอ้ต๊อดมันด้วย
คุณนี่มีน้ำใจกับเงินคนอื่นนะ
แน่นอน
โอเคขวดใหญ่น้ำอะไร
ขวดใหญ่เอาน้ำแดงครับ
โอเค
ต่อไปเอาเหลืองดำเขียวครับ
คุณนี่เลือกดีจริงๆนะกับเงินคนอื่น
แน่นอน
ได้แล้วจ้าสามสิบห้าบาท
จ่ายตังค์ดิเด้ง
สี่สิบไม่ต้องทอน
หูยสุดยอดเลยอ่ะให้ทิปด้วย
ใครๆเขาก็เรียกป่าเด้ง
เฮ้ยเด้งแน่สี่สิบ
เปิดกินเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ต้องไปหาน้ำแข็งใส่ก่อนจะได้เย็นเย็นชื่นใจ
เออไป
ร้านนี้ขายถูกมากเลยนะ เอาไปเผื่อตอสด้วย
ใช่ คุณมีน้ำใจแต่เงินผม
แน่นอนครับ ไปเลยครับป้า
วันนี้เปิดบินสวย ไม่ต้องหอบของหนีด้วยเพอเด็กขึ้นเรือไปแล้ว
โอ้ยจะมาทำงานนกหวีดหายซะอย่างนั้น คราวก่อนมีมิจฉาชีพหลอกขายน้ำปลอมเฮ้ยพูดแล้วมันเจ็บใจ พูดแล้วมันโมโห
อ้าว ไปไหนคะจ่า
อืมนี่มันเป็นเวรตรวจการของผมล่อหมู่บ้าน
สารวัตรเป็นยามเหรอครับทำไมต้องมาตรวจแถวนี้
โอ้ยหมู่บ้านผมก็ต้องมาดูขโมยขโจรมันชุกชุม
ทำไมสารวัตรไม่ปั่นจักรยานมาครับขี่สกูตเตอร์มาทำไมเนี่ย
เฮ้ยผมจะถามอะไรนักหนา
ผมเป็นแค่จ่าเองจะมาเลื่อนขั้นให้ทำไม เอ้ยแต่เดี๋ยวคุณเห็นนกหวีดผมร่วงตรงไหนไหมผมหามาสามวันแล้วไม่รู้ว่าร่วงไปอยู่ตรงไหน
ไม่น่าเป็นตำรวจเลย
ตลกอะไรกันประชาชน ขำอะไรให้เกียรติเครื่องแบบบ้างนะ
ไม่เห็นจริงๆหรอคะจ่า
ถ้าผมเห็นผมจะถามคุณเหรอว่าไงเห็นเปล่าเสียเวลาจริงๆเลยเอ๊ะ จะทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานเหรอ
โอ้ยไม่ใช่นกหวีดมาอยู่ตรงนี้ เนี่ย
มาอยู่ตรงนี้ได้เช่นไรจ่าเขินเลย เฮ้ยจะทำอะไรอีก
ผมจะใส่ให้ไงมันจะได้ไม่ติดหมวก
เออเออใส่ให้หน่อย
แล้วอย่าซื่อบื้อไปติดหมวกอีกนะ
เฮ้ยคุณพูดอะไรระวังไว้ด้วยนะมิจฉาชีพมันชุกชุมหลอกขายน้ำปลอม ร้องไห้ทำไมอ่ะ
พวกเราโดนหลอกค่ะจ่า
โง่ชิงชิง
ฮะด่าใครนะจ่า
เปล่าเปล่าโจรมันโง่ จ่าก็โดนหลอกมาเหมือนกัน เออระวังตัวไว้ให้ดีนะ
ครับจ่า
แล้วจะไปไหนกันอ่ะ
ไปซื้อขนมค่ะ
โอเคระวังตัวไว้ด้วยนะ
ค่ะ
อืมเจ็บใจเว้ยซื้อขนมเสร็จไปนั่งกินที่สวนกัน
มาตรวจดูซิมาหลอกขายน้ำอีกไหม เอ๊ะไม่มี <laughs> สงสัยกลัวจ่าอ้วนไม่กล้ามาขายแต่เราก็โดนหลอกไปเหมือนกัน <laughs> ดีนะไม่มีใครรู้ ไปดีกว่าไปตรวจจุดอื่นต่อ
คนหลอกขายน้ำอยากให้เจอกันอีกนะ เฮ้ยสวรรค์มีตา
บนฟ้ามีแต่เมฆนางเป็ดพูดเลอะเทอะอะไรเนี่ย
เอ็งดูนู่น
เฮ้ยมันยังกล้ามาขายอีกเหรอหืม
ต้องจัดการใช่ไหม
ลุยไป
เฮ้ย เอ้าผลักมาทำไมแล้วเมื่อกี้ทำท่าโมโหเพื่อ
โมโหจริงๆแต่ใจไม่กล้าเป็นหัวหน้าลุยดิ
โอ้ยขี้คลาดตาขาวขอคิดแผนแป๊บ
ความชั่วทำงานแล้วเหรอ
ความคิดดี หูยท่านรองยังไม่มาอีกเหรอความคิดนี้คิดได้ยังไงวันนี้ไป
เฮ้ยแต่วันนี้คนละคนกันหรือเปล่าคนที่โกงเราอ่ะเขาไม่ได้ผมสีส้มนะ
มันปลอมตัวอย่างโง่
เฮ้ยเผื่อมีอาวุธทำไงอ่ะ
โอ้ยเอ็งดูหนังมากไปเปล่า
เออชอบดูอยู่พวกมาเวลอ่ะ
ไอรอนแมนที่มันบินได้ใช่ไหมจะบ้าเหรอ
เปลี่ยนจุดขายหน่อยเย็นนี้เดี๋ยวคุณตำรวจเขาจะมา เชิญเลยจ้ะเชิญเลยน้ำหวานเย็นสดชื่นชื่นใจ แต่ของปลอมเสียงดังไม่ได้
อ้าวสวัสดีค่ะคุณแม่ค้า
สวัสดีจ้าลูกค้าเชิญเลยจ้า รับน้ำอะไรดีจ้าเชิญ มันจำไม่ได้จริงๆด้วยเชิญเลยจ้า
จำไม่ได้เหรอเดี๋ยวรู้
อ้าวอย่ามัวเสียเวลาเลือกเลยจ้าอร่อยเหมือนเดิม ไม่ใช่สิเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก
เกือบไปแล้วเรา <laughs> มีหลุด ขวดข้างหน้าฝาสีอะของจริง
เออไม่โง่รู้แหละ
ขวดไหนดีจ้าเชิญเลือก
สองขวดนี้
เออไม่ได้จ้า
เดี๋ยวหนูจ่ายแบงค์พันไม่ต้องทอน
อ๋อโอเค เป็นคนต้องรักษาสัจจะไหนแบงค์พัน
เอ็งมีเหรอ
มีดี เงินทิปเห็นไหมคะเนี่ยแบงค์พัน
บ้าหรือเปล่าตลกอะไรเนี่ยเนี่ยมันคือใบไม้
อืมแสดงว่าป้าไม่เคยดูมายากลเพื่อนหนูมันเสกมา
อ๋อใช่ใช่หนูเรียนมาค่ะ
ฝากหน่อยดิลิต้า
ได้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 
ถามหน่อยสิคะคนอย่างพวกหนูจะมีแบงค์พันไหม
เนี่ยแบบนี้แหละ
ไม่ใช่แบงค์นี้ค่ะ
แล้วแบงค์ไหนอะ
ถ้าสีเขียวเนี่ยหนูเพิ่งเสกมาใหม่ๆแต่ถ้าสีน้ำตาลเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นแบงค์พันแล้วค่ะ
เหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มันเป็นเวทมนต์ที่เพื่อนหนูเพิ่งเรียนมาจากแม่มด
ถ้าเราไม่รู้จักแม่มดเดี๋ยวเด็กมันหาว่าเราโง่เออรู้จักรู้จักแม่มดใช่ไหม
แม่นแล้วค่ะ
แม่มดน่ะซ้อนเสกใบไม้ให้เป็นเงิน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วใบไหนใกล้เป็นแบงค์พันแล้วล่ะ
ใบนี้ค่ะ
ใบนี้แน่นะ
จริงค่ะ ไม่เคยหลอก
เออ
รู้จักแม่มดจริงปะคะเนี่ย
เออรู้จักไม่โง่หรอกนะ
แล้วพวกหนูเอาน้ำไปได้หรือยังคะ
เชิญจ้า ถ้าเจอคนมีเวทมนต์แบบนี้มาแลกน้ำกับป้าได้อีกนะ
ค่ะ
โอ้ย ใบไม้อาจจะกลายเป็นแบงค์พันอีกนานไหม
ประมาณชั่วโมงนึงอะค่ะ หนูยังไม่ค่อยเก่ง
โอ้ยนานจังอะไปฝึกมาอีกนานาทีเดียวพอ
ได้ค่ะ งั้นพวกหนูขอตัวไปฝึกก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขี่ไม้กวาดไปอ่ะ
ไม่อะค่ะ พวกหนูเดินไป
เอปกติแม่มดขี่ไม้กวาดไม่ใช่หรอหรือว่าคนละโรงเรียนกัน
ยำโลทำไมไม่ซื้อน้ำอ่ะ
อ๋อ มีตังค์แค่เนี้ย
ได้กินน้ำฟรี
เฮ้ย น้ำฟรีที่ไหนมีแจกอะ
บอกพวกเราหน่อย
จำมิจฉาชีพที่หลอกขายน้ำปลอมได้ไหม
พวกเองจำได้ปะ
พูดแล้วมันโมโหจัดการเลยไหมยำโล
ไม่อะข้ากลัว
เอ้าไม่ต้องไปจัดการพวกข้ามีแผน อ่ะรับไปเข้าใจแผนแล้วใช่ไหม
ใช่ นานๆนางเป็ดให้ตังค์กลับเถอะ
เฮ้ยพวกเองจะไปไหนไปจัดการมันก่อน
ได้เวลาเอาคืนยกแก๊ง
ซื้อน้ำหน่อยค่ะ
เอามาจ้ามาจ้าเชิญเชิญน่ะถือใบไม้กันมาอีกแล้วอย่าบอกนะว่าฝึกเวทมนต์กันมา ไม่เชื่อหรอกหยิบแบงค์พันมาดูเด้
กายฝากหน่อย
อืมได้
มีจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่าโกหกเด็กตัวแค่นี้ไม่มีใครเขาพกแบงค์พันหรอก
นี่ไงคะ
ไอ้ยะ
เรียนมาสามสิบห้าปีเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอายุแค่สิบกว่าเองไม่ใช่หรอ
เออผมพูดเล่นครับ
เฮ้ยกายอย่าเพิ่งเล่นดิ เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก เนี่ยค่ะ เพื่อนหนูเพิ่งเสกมาใบสีมันจะสด
เฮ้ยเราเสกไม่เป็นนะ
เป็นดิ
เป็นครับ
สรุปยังไงเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นครับผมถ้าใบไม้มันกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มมันก็จะกลายเป็นแดงพันแล้วครับผม
จริงค่ะ แบบเนี้ยเพิ่งเสกแต่แบบเนี้ยกำลังจะเปลี่ยนร่าง
โอ้ยถ้าได้แบบเนี้ยสองใบก็สองพันเชิญเลือกน้ำเลยจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนหยิบจ่ายตังมา
นี่ครับ
สองพัน เชิญเลยจ้าเชิญหยิบเชิญหยิบ
กลับแล้วนะคะ
อ้าวทำไมรีบกลับจังอ่ะ สองพันสองพัน
เอ๊ะไม่แน่ใจเผื่อมันมาหลอกขายตรงนู้น อ้าวแล้วจะเข็นทำไมอ่ะขี่ไปสิ เฮ้ย ขายน้ำปลอมหรือเปล่า
อุ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจ เฮ้ย เราจะมีพิรุธทำไม ให้กินน้ำอัดลมจริงก็จบแล้ว สวัสดีจ้า คุณตำรวจ
ใช่คนที่ขายน้ำอัดลมปลอมหรือเปล่า แต่ดูหน้าก็ไม่ใช่นะ อืม ขอดูอีกทีนึงดิ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะโธ่ของแท้หาว่าของปลอม ฟ้องกลับได้ง่ายๆนะเนี่ย รับไปผู้กอง
พูดกับตำรวจให้มันดีๆหน่อยนะ แล้วอีกอย่างเป็นแค่จ่า เปิดกินตรงนี้แหละ มาหลอกกันไม่ได้ หวานเย็นสดชื่นของแท้
ใช่ไหมล่ะจ้าเชิญกลับป้อมไปได้แล้วจ้า
ผมยังไม่กลับ
ทำไมคุณถึงไม่กลับ
ก็ลมมันเย็น เฮ้ย จะบ้าเหรอผมมีตัวแถวนี้ เท่าไหร่ค่าน้ำ
ฟรีจ้า
ขอบใจมากนะ
แหมพอบอกฟรีรีบไปเลยนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าจ้า
ฮ่ากินน้ำฟรี
เฮ้ยไปไหนกันอะไม่มีแบ่งค่าสักขวดเหรอ
มีดี
อ่า มีก็เอามาสิ
แต่ต้องใช้เทคนิคไปเอามาเอง อ่ะ ฟังนะ เอาไปคืนนางเป็ดมันด้วยนะ
ถึงมือเราแหละ ไม่ต้องคืนมันหรอก
เฮ้ย ไม่คืนมันด่าเอานะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
ไปดิ เดี๋ยวแม่ค้ามันกลับ
ข้าไม่กล้า
งั้นไม่กล้าก็อดกิน
เออเออก็ได้ก็ได้ เออ เออเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ สีน้ำตาลเพิ่งเสกหรือสีเขียวเสกนานแล้ว
อ้าวเชิญจากผู้มีพลังวิเศษ ถือใบไม้มาเสกได้เหมือนกันเหรอเรา
ใช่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 ค่ะ เพิ่งไปเรียนมาเลยกับแฮร์รี่พอตตี้
เออแม่มดคนนี้เขาสอนดีพี่รู้จัก
รู้จักด้วย
อืมไม่โง่ไม่โง่คนเนี้ยเขาเสกใบไม้ให้เป็นเงินได้
งงตัวเองเลยเสกได้ด้วย
เดี๋ยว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 ทำไมใบใหญ่กว่าชาวบ้านเขาช่องเขาน่ะ
อ่ะหนูหนูหนูไปเรียนมาหนูอยู่ห้องหนึ่งค่ะ
แสดงว่าเก่งกว่าพวกนั้นนะเซ
ใช่ใช่ค่ะ
ไหนขอดูแบงค์พันหน่อยสิไม่เชื่อหรอก
หนูหนูหนูก็มีเหมือนกันค่ะหนูเสกเล่นบ่อยเป็นประจำค่ะ เห็นไหมมีลายน้ำของแท้อีกห้านาทีใบใหญ่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบงค์พันแล้วค่ะ
เออใช่พวกเนี้ยเหลืออีกตั้งครึ่งชั่วโมงกว่า
ถ้าถ้าถ้าเหลืออีกห้านาทีก็จะกลายเป็นใบใหญ่แบบนี้แหละค่ะ รับไปค่ะเวลาหนูมีน้อย
ว่าทำไมรีบไปจัง
หนีก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจับได้อ่ะ
ไหนบอกห้านาที จะเปลี่ยนเป็นแบงค์พันไม่เห็นเป็นเลย ใบนี้ใช้ไม่ได้ ใบนี้บอกหนึ่งชั่วโมง ส่วนใบนี้ไม่ได้บอกเวลา ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง เหลือใบสุดท้าย แล้วเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย โธ่ไม่ได้ผลอะไรเลย หงุดหงิดไว้โดนหลอก อืม อืมเฮ้ยน้อยแน่เอาเงินทิพย์มาหลอกแล้ว ทำกันได้ ซอยก่อยแน่แก๊งเด็กเงินทิพย์
ร้องไห้เป็นไรไหมคะ เป็นไร
ตำรวจมา บอกความจริงก็ไม่ได้
ร้องไห้ไหม
อ่ะเปล่าเปล่าเปล่าจ้า
ไม่มีอะไรแน่นะ
อ่ะเปล่าเปล่าเปล่าจ้า
งั้นผมไปละ มีอะไรให้ผมช่วยเหลือบอกนะ
อ่าไม่ไม่ไม่มีจ้า บอกก็โดนจับดิ อยากให้เจอนะแก๊งเด็กเงินทิพย์
สะใจเอาคืนมันได้แถมแบงค์พันก็อยู่ครบ
ใช่ ของข้า พวกเราเยอะเย้ยไหม โอ้ยจะดันเข้ามาทำไมเล่าจะสิงต้นไม้อยู่แล้ว ดิวล้อนุ่นมันอยากไปในต้นไม้อุ๊ยอย่าดันมาดิ
สะใจเว้ยได้เอาคืน
สนุกไหมครับประชาชน
ซีรีส์เพื่อน อี พี เก้า ตอนเงินทิพย์หลอกเอาคืนมิจฉาชีพ
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
จ่าอ้วนกินน้ำอะไร
น่าจะเป็นน้ำตาลสด
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ